มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาจารย์โอเล่ทักจะเกิดวิกฤตการณ์ใหญ่มากที่สุดในประเทศ อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนะคะ วันนี้จะมาเปิดเรื่องราวชีวิตต้องอยู่กับผีตั้งแต่เด็ก เห็นผีจนเป็นเรื่องปกติ แถมยังเคยโดนล้อว่าเป็นบ้าอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเตือนวิกฤตการณ์การเงินหลังสงกรานต์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ เร็วนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ จากนี้ไปจะมีอีกไหม คนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิต อาจารย์โอเล่บอกว่าที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจากร่วงหล่นจากท้องนภามาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ในบุคคลที่มีชื่อเสียงระยะยาวไปจนถึงปี 2568 จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณสิงหาคมจะมีเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้าบุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นนักการเมือง ตรงนี้จะเข้มข้นขึ้น ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เมื่อพิธีกรถามว่าหมายถึงการจากไปใช่ไหม ซึ่งอาจารย์โอเล่บอกว่าการล้มหายตายจาก อาจารย์โอเล่ทำนายว่าจะมีดาราเลิกกันก็เลิกกันจริงๆ เหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคต อาจารย์รู้ได้ยังไงคะ อาจารย์โอเล่บอกว่าใช้วิจารณญาณนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ประเด็น อันดับแรกก็คือเชื่อในเซนส์ของตัวเอง แต่ว่าต้องกรองก่อนจริงๆผมก็ไม่เชื่อนะ บางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมาก็คือวิชาโหราศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือวิชาสถิติด้วย เมื่อมีการดลจิตดลใจหรือว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยพระนามก็แล้วกัน มาบอกมากล่าวบ้างบางส่วน หรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณ เมื่อถามว่าเดือน 7 เดือน 8 นั้นจะเกิดวิกฤตการณ์ใหญ่มากในประเทศของเราใช่หรือเปล่า อาจารย์โอเล่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจขอใช้คำว่าโลกก็ได้ และเรื่องของการเงินทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศ ที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อน ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดี สกุลเงินก็ดีที่มันพลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือน 7 เดือน 8 เป็นต้นไปให้จับตาดู เห็นว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับดาราถูกโกงด้วย อาจารย์โอเล่บอกว่าตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไป การลงทุนการเซ็นเอกสาร เซ็นสัญญาในบุคคลที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะพี่ๆศิลปินทั้งหลายจะต้องระมัดระวัง จะมีข่าวปรากฏอย่างชัดเจนในเรื่องของการ โอ้โห ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทำไมต้องโดนโกงอย่างนี้ล่ะ แล้วจะมีการอึกทึกครึกโครมในเรื่องของสัญญาแล้วก็เอกสารในเรื่องของธุรกิจที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นมากมาย หลังสงกรานต์จะมีข่าวดีไหม อาจารย์โอเล่บอกว่าข่าวดีเรื่องของปันกลุ่ม แต่ผมจะเน้นเรื่องของเศรษฐกิจในการลงทุนเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กระเตื้องอย่างมากมาย ใครที่ขายที่ดินต่างๆ ตรงนี้ก็จะคึกคักมากๆ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกสร้าง เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ซื้อโรงงานช่วงประมาณเดือน 6 เดือน 7 ตัวนี้ก็จะเห็นผล และจะมีนิมิตใหม่เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ช่วงเดือน 7 จนถึงปลายปีจะโดดเด่นโดยเฉพาะประเทศไทย แล้วก็เศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอีกด้วย อาจารย์โอเล่ทักเรื่องวิกฤตการณ์มากที่สุดในประเทศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ